กะที่แรกกะไปอบรมสัมมาชีพ ก็มีมีเพื่อนก็ถามกันว่าเอออยู่บ้านใดเฮ็ดอีหยังอยู่บ้าน เออเวลาทำการเกษตรทำหยังเสร็จแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นปลูกเห็ด ก็ถามว่าเห็ดหยังเพิ่นก็บอกว่าเห็ดโคนน้อยก็บ่เคยเห็นได้ยินแต่ชื่อเนาะค่ะบัดที่นี่ก็เลยว่าอยากไปเบิ่งนำเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเออไปเพิ่นก็เลยชวนพออบรมมาแล้วก็เลยมื้อรุ่นก็เลยไปบ้านเพิ่นโทรหาเอาเบอร์โทรให้ก็เลยว่าอยู่บ้านบ่เพิ่นเลยว่าอยู่เฮ็ดหยังกำลังจะปลูกเห็ดปลูกมื้อใดเพิ่นว่าปลูกมื้อนี้เลยว่าเออปลูกมื้อนี้อย่าฟ้าวปลูกแล้วหนูสิไปเบิ่งนำ ก็ไปพอไปแล้วเพิ่นก็ทำพิธีปลูกพอดีก็ ให้เพื่อนอีกคนนึงถ่าย ถ่ายเอาขั้นตอนที่เพิ่นเฮ็ดไปนำกัน ไปนำกันหกคนมื้อนั้น นี่พอไปแล้วเพิ่นก็ ขั้นตอนแรกแรกจังซี่จังซี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งมาเมื่อพอเบิ่งแล้วก็เลยว่าสิได้เชื่อไสเพิ่นก็ว่านำเพิ่นก็มีเลยว่าถ้ามีมื้อนี้พร้อมสิเฮ็ดบ่เพิ่นก็ว่าเฮ็ดได้ กลับมาบ้านปึ๊บ ก็เลยพากันมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดอยู่บ้านก่อนเฮ็ดเบิ่งสามก้อนเอาเชื้อมาห้าก้อนก็เลยเฮ็ดเบิ่งห้าก้อนพอเฮ็ดเบิ่งแล้วเออมันก็เกิด คือของเพิ่นอีหลี ผู้นั้นก็อยากเฮ็ดผู้นี้ก็อยากเฮ็ดก็สอนเพิ่นไปเมิดก็บ่แพงเพราะว่าบอกว่าถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันเป็นการซอยครอบครัวได้แล้วมันก็มีรายได้เกิดขึ้นในครอบครัวเพื่อสิซอยเฮาให้ได้เสียค่านั่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟ เบื้องเบื้องต้นเนาะค่ะเนาะ
มีอ่าหัวเชื้อ
ก็จะมีเส้นฟาง
เส้นฟาง
เฮาก็เอาเส้นฟางที่ที่เฮาเกี่ยวบ่แม่นเส้นฟางที่รถเกี่ยวนำนา นำไร่นาจั่งซี้ต้องเอาที่เฮาสีเป็นกองไว้ เพราะว่าถ้าเฮาไปเอานำนามันก็อาจจะมีสารพิษบางคนมันก็ฉีดยาเอามาเฮาก็เนาะค่ะมาต้ม
เราก็บ่รู้จัก
เพราะว่าเฮาต้องฆ่าเชื้อเนาะค่ะเนาะบ่ใส่เฟียงสดเพิ่นว่าถ้าใส่เฟียงสดนี่เห็ดมันสิออกปนกันหลายอย่างมันสิอันตรายหรืออาจจะเป็นพิษเพราะว่า มันเป็นพวกเชื้อราเนาะเชื้อที่มาปลูกมาหยังเพิ่นก็แนะนำอยู่ว่าบ่ให้เอาเฟียงสด พอเอามาก็เฮาก็มาต้มต้มประมาณ สิบหรือสิบนาที แต่ว่าน้ำต้องเดือด ส่วนผสมของน้ำที่สิต้มก็จะมี กากน้ำตาลถ้าเฮาใส่เชื้อสามก้อนก็สิใส่กากน้ำตาลขวดโคกบิ๊ก พอดีค่ะแล้วก็ ปุ๋ย ครึ่งกิโลเป็นส่วนผสม พอน้ำเดือดเราก็คนละลายให้เข้ากันแล้วก็เอาฟางมาใส่ใส่ต้มให้เดือดแล้วก็กลับ พอกลับ สักพักสิบนาที เราก็โกยออกโกยออกฟางที่เราเอามาถ้าก้อนเชื้อสามก้อนนี่ก็ฟางก็สิประมาณสามกระสอบสามกระสอบก็ยัดยัดจักหน่อยพอเราต้มเสร็จเราก็เก็บไว้คืนนึงเราก็ใส่ พลาสติกคลุมไว้ คลุมไว้แบบให้มิดชิด พอตอนเช้ามาเราก็มาเปิดเปิดให้แอมโมเนียมันออกให้กลิ่นมันออก ถ้าว่าสั่นถ้าเราทำไปเลยมันร้อนเชื้อเห็ดก็จะตายมันก็จะบ่ได้ผลดีเห็ดก็จะบ่เกิดดี พอตอนเช้าเราเปิดออกแล้วเราก็เอาเชื้อมาขยี้ขยี้ให้ ละเอียดแล้วก็ผสมลำอ่อนกำมือหนึ่งแล้วก็ ใส่ ปุ๋ยยูเรียกำมือหนึ่งก็ลองเราก็ใส่เชื้อโรยเชื้อโรยแล้วก็เอาลำส่วนส่วนผสมส่วนประกอบก็จะมีลำอีกขั้นตอนหนึ่งลำเนี่ย ที่เขาจะโปะหน้าเชื้อนี่เขาก็ต้องต้มให้สุกคือกัน คือหลังจากน้ำน้ำที่เขาต้มเฟียงแล้วเขาก็บ่ทิ้งเพราะว่าน้ำพวกนี้มันก็ เขามันเย็นแล้วเขาก็สามารถเอาไปลดก้อนเฟียงลดเชื้อเห็ดเวลาเขาเก็บแล้วได้ พอ เอาเชื้อใส่เขาก็เอา ลำมาโรยโปกหน้าแล้วก็เอาเฟียงกบอีกทีนึง เฮ็ดให้มันได้สามชั้น สามชั้น แล้ว เขาก็โปะชั้นสุดท้ายเขาก็มัดฟางใส่ก้อนเฟียง ก็ยกออกไปไว้